วันนี้วันสุดท้ายในโรงภาพยนตร์ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแฟตเกิร์ลก็คือแฟตเกิร์ลเนี่ยผมพูดตรงๆนะ เป็นหนังไทยที่ ผมใช้คำว่าดีที่สุดในปีนี้เท่าที่ผมได้ดูมาแต่ว่า น่าเสียดายมากๆเลยที่ว่าหนังมันไม่ทำเงินผมไม่ได้รู้ว่ามันจบที่เท่าไหร่หรอกนะแต่จำได้ว่าสัปดาห์ที่มันเปิดตัวมันได้เงินประมาณแบบ ล้านหนึ่งมั้ง ซึ่งมันถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับหนัง GDH เนี่ย วันแรกเนี่ยมันควรจะได้ประมาณ1ล้านบาทเป็นอย่างต่ำแต่ว่าเหมือนทั้งสัปดาห์ของแฟตเกิร์ลมันจะได้ประมาณล้านหนึ่งถ้าใครมีตัวเลขที่ถูกต้องบอกมาได้นะแต่ท้ายที่สุดอะ หนังมันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องที่2ของ GDH ที่ไม่ประสบความสำเร็จในด้านรายได้ทั้ง2เรื่องนะครับคือเรื่องที่แล้วคือ404แล้วก็เรื่องนี้ก็ดูเป็นหนังรักวัยรุ่นที่ ไม่ประสบความสำเร็จทางรายได้อีกสักหนึ่งเรื่องจริงๆอ่ะผมพยายามคิดหาคำตอบหลายๆเรื่องนะซึ่งก็มาไม่ได้มีบทสรุปนะครับทุกคนแต่ว่ามาชวนแชร์ชวนคิดแล้วกันว่าเฮ้ยทำไมแฟตเกิร์ลหนัง GDH เรื่องนี้เนี่ยมันถึงไม่ประสบความสำเร็จวะทั้งๆที่คุณภาพหนังงานภาพเรื่องราว story การแสดงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากวิมานหนามหรือว่าหลานมาเลยในแง่ของคุณภาพเนี่ยมันไปถึง มากๆสิ่งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นหนัง LGBTQ อันนี้บอกไว้ก่อนนะไม่ได้หมายความว่าหนัง LGBTQ ทุกเรื่องมันต้องเจ๊งนะ แต่ผมว่าณเวลานี้เนี่ย สังคมไทยเนี่ยพอมันแปะป้ายความเป็น LGBTQ ในหนังปุ๊บอ่ะ มันจะกลายเป็นว่านี่คือหนังจิ้นในทันทีเว้ยนึกออกไหมมันจะไม่ใช่กลายเป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์จริงๆอ่ะแต่มันจะโดนแปะป้ายในฐานะคนดูทั่วไปว่าเฮ้ยนี่มันคือหนังจิ้น แล้วถ้าใครเคยผ่านหูผ่านตาหนังจิ้นมาบ้างอย่างไอ้เรื่องยูเรนัสเนี่ย ในฐานะของคนดูทั่วไปอ่ะที่ไปดูอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เสิร์ฟเราเว้ย เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นหนังภาคต่อหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นภาคต่อของบางอย่างที่เราไม่ได้ดูมาก่อนกลายเป็นว่าณเวลานั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เลยแล้วผมรู้สึกว่า อะไรแบบนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นกับหนัง LGBTQ เยอะมากจนผมว่า มันทำให้คนดูทั่วไปอย่างผมหรือหลายๆคนไปเหมารวมหนังแนวนี้ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ที่เป็น LGBTQ ปุ๊บ มันเป็นหนังจิ้นในทันที มันทำให้คนขยาดเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ใช่หนังสำหรับฉันและมันไม่ใช่หนังสำหรับฉันแน่ๆเพราะว่ามันหนังที่ถูกสร้างมาเพื่อแฟนคลับเท่านั้นแน่นอนแหละว่าถ้าคนดูหนังอย่างเราอ่ะ เราไปดูหนังพวกนี้เราก็จะมีความรู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่หนังแบบนั้นเพราะเป็นหนัง GDH มันไม่ใช่หนังคู่จิ้นแต่ว่าลองมองในฐานะของคนดูทั่วไปที่เขาไปดูตัวอย่างนี้ผ่านตามาที่เขาไปดูใบปิดตามโรงหนังหรือผ่านหูผ่านตามาเขาไม่รู้หรอกว่าอันไหนมันจิ้นไม่จิ้นแต่เขารู้สึกว่าที่เขาเห็นจากประสบการณ์ของเขาที่เขาผ่านหูผ่านตาหรือเคยได้ยินอย่างยูเรนัสที่แบบยูเรนัสเนี่ยผมว่าแม่งเป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนหนัง LGBTQ ไทยมากๆเลยครับเพราะว่าผมว่าคนเปิดใจกับยูเรนัสเยอะหลายๆคนเปิดใจกับยูเรนัสเพราะว่ามันเป็นหนังไซไฟแต่พอเห็นความเป็นหนังจิ้นแบบนั้นอะทุกคนผิดหวังแล้วกลายเป็นว่าไปแปะป้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วผมว่าตอนนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าวงการหนังไทยจะฟื้นตัวจากไม่ใช่ต้องบอกวงการหนังไทยก็คงไม่ได้ต้องบอกว่าวงการหนัง LGBTQ ทั้งซีรีส์เนี่ยจะฟื้นตัวจากสิ่งนี้ขึ้นมาได้ยังไงจะทำให้หนัง LGBTQ กลายเป็นภาพยนตร์สำหรับทุกคนได้ยังไงไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับที่มาขายความเป็นจิ้นอย่างเดียวผมว่าตรงนี้สำคัญจะกู้ความรู้สึกของคนดูที่เป็นคนดูทั่วไปได้ยังไงคนที่ไม่ใช่แฟนคลับคนที่อยู่นอก bubble ของกลุ่มแฟนอ่ะคุณจะทำได้ยังไงอ่ะผมมาดูทุกเรื่องอยู่แล้วนะผมไม่ได้มีปัญหาจะเป็นหนัง LGBTQ queer เลสเบี้ยนเกย์อะไรผมดูได้หมด trans เธอผมดูได้หมดผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นหนัง trans ฉันไม่ดูหนังหญิงฉันไม่ดูคือผมดูทั้งหมดเพราะผมเป็นคนชอบดูหนัง มันไม่มีปัญหาสำหรับผมแต่คนดูทั่วไปที่เป็นวงกว้างคนดูที่หนังต้อง reach ไปถึงเพื่อทำเงินน่ะคุณจะปลดป้ายอันนี้ไปได้ยังไงอ่ะผมยังนึกภาพไม่ออกเลยเพราะว่าขาหนึ่งอ่ะคุณทำธุรกิจได้ด้วยการจิ้นอ่ะแต่ขนาดขาหนึ่งคุณก็ไม่สามารถจะขายวงกว้างได้ด้วย ผมมานั่งคิดผมยังนึกไม่ออกเลยว่าเฮ้ยคุณจะเอาชนะล็อกนี้ได้ยังไงวะเพราะมันมีทั้งคุณทั้งโทษในเวลาเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าวะว่าคนที่เป็นแฟนคลับ GDH ที่ทำให้ GDH รุ่งเรืองมาตลอด20กว่าปีที่ผ่านมา แม่งแก่หมดแล้วผมมาเป็นแฟนคลับ GDH นะติดตาม GDH แล้วก็เติบโตมากับ GDH แฟนฉันน่ะของ GTH อะเรื่องแรกที่ผมได้ดูแล้วเป็นทำให้เป็นแฟน GDH หลายๆเรื่องผมดูตอนม.ต้นนะทุกคนเผลอๆม.1 หรือม.2 ด้วยซ้ำนะคือมีความทรงจำเกี่ยวกับมันนั้นแบบเด็กมากๆแล้วผมรู้สึกว่าเฮียปีนี้ผม34อ่ะแล้วผมดูตอนม.ต้นอ่ะแล้วคนที่เขาดูหนังเรื่องนี้ตอนม.ปลายคนที่ดูหนังเรื่องนี้ตอนมหาลัยมันจะอายุกัน3 40 45อย่างนี้หรอแล้วคนกลุ่มนี้นึกออกไหมคนกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับคอของคุณจริงๆอ่ะที่เติบโตมากับคุณจริงๆที่แบรนด์ GDH ยังมีความหมายอะไรบางอย่างอยู่อ่ะแม่งคือคนอายุ30 40แล้วถ้าหนังมันจะเป็นหนังวัยรุ่นสำหรับเด็กๆอยู่อ่ะมันอาจจะไม่ดึงดูดคนกลุ่มนั้นแล้วหรือเปล่าวะเหมือนกับว่าแฟนคลับคุณโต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 ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ แต่แบรนด์ GDH ยังคงเป็นแบบแบรนด์สำหรับเด็กวัยรุ่นยังสร้างหนังสำหรับวัยรุ่นให้วัยรุ่นดูแต่ว่าคนกลุ่มดูนี่เป็นคนผู้ใหญ่ไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราววัยรุ่นฉันไม่สนใจอีกต่อไปแล้วว่ะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ OMG ก็ไม่ทำเงินป่ะไอหนังมหาลัยเรื่องนั้นก็ไม่ทำเงินป่ะหรือแม้แต่หนังที่เป็นนักเรียนทำหนังเชื่อผมจำชื่อเรื่องยังไม่ได้นักเรียนทำหนังอ่ะ ไอเรื่องนั้นก็เหมือนไม่ทำเงินป่ะ แล้วพอมาเรื่องเนี้ย แฟตเกิร์ล มันก็ยิ่งเป็นบทพิสูจน์หรือเปล่าว่าเชื่อหนังวัยรุ่นมันอาจจะไม่ได้เสิร์ฟกลุ่มคนดูที่เป็น ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่าที่โตมากับ GDH แล้วตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นปัญหาที่ไม่ใช่กับ GDH อย่างเดียวนะครับหนัง MCU ก็เหมือนกันนะครับ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไปดูหนัง MCU แล้วรู้สึกว่ามันไม่สนุกเหมือนเดิมทำไมมันไม่สนุกเหมือนเดิมวะทำไมไม่สนุกเหมือนเดิม คนใน MCU อ่ะแม่งก็บอกว่ากูทำหนังเหมือนเดิมเลยกูทำหนังแบบเดิมคอมพิวเตอร์กราฟิกเหมือนเดิมจังหวะหนังแบบเดิมแต่คนใน MCU ก็งงว่าอ้าวทำไมพวกมึงไม่ชอบเหมือนเดิมวะ ผมอะรู้คำตอบเลย คือเราอะโตขึ้น เราทุกคนที่เคยเติมกับ MCU อะ มันโตขึ้นเว้ยเรารู้สึกว่าแบบเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับเราอยู่แล้วเพราะผมอะเป็นคนที่เคยเป็นแฟนคลับหลายๆอย่างแล้ววันหนึ่งอะเรา grow up เราโตไปมากกว่ามันอะเช่นวันหนึ่งเราเคยอ่านมังงะอุ้ยมังงะสนุกมากมังงะญี่ปุ่นสนุกมากพออ่านไปสักพักปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่สนุกเหมือนเดิมวะมังงะมันไม่ได้เปลี่ยนไปนะเว้ยมังงะมันก็เหมือนเดิมโชเนนมันก็เหมือนเดิมแต่เราโตไปกว่ามันผมอ่ะไปอ่านนิยายจีนอ่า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 นพออ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สนุกแล้วเพราะอะไรเพราะเราต้องการอะไรมากกว่านั้นอ่ะไปอ่าน comic อ่าน comic ช่วงแรกก็ตื่นเต้นแปลกใหม่พออ่านไปสักพักเฮ้ยมันเริ่มซ้ำเดิมเราเริ่มโตไปกับมันนึกออกไหมคือณเวลานี้ผมก็อ่านนิยายแล้วผมก็แบบว่านิยายยุคใหม่อ่ะผมก็ไม่คลิกอีกต่อไปแล้วผมก็จะถ้าอ่านก็จะไปอ่านแบบนิยายพวกคลาสสิกที่แบบบริบททางสังคมยุคนั้นที่มันแบบว่าเป็น layer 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 อีกชั้นหนึ่งก็เหมือนกับว่าเหมือนกับเราโตขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะผมว่าณเวลานี้ทั้ง GDH กับ MCU อ่ะเขาเหมือนว่าเขาทำหนังสไตล์เดิมแบบเดิมเพียงแต่ว่ากลุ่มคนที่เป็น core value ของเขาอ่ะมันไม่ได้ต้องการแบบนี้อีกแล้วมันต้องการอะไรที่มากกว่านี้อะไรที่ซับซ้อนกว่านี้อะไรที่มันเดือดดาลมากกว่านี้ GDH ผลิตหนังอย่างหลานมากมาวิมานหนามออกมาที่เป็นเรื่องราวที่เป็นผู้ใหญ่มากๆมันกลับคลิกกับคนดูเพราะว่า มันพูดถึงสิ่งเดียวกันมันพูดถึงชีวิตของความเป็นผู้ใหญ่มันพูดถึง ความขัดแย้งที่เราจินตนาการออกหรือความขัดแย้งที่เราสัมผัสได้แต่พอเป็น แฟลตเกิร์ล OMG หรือแม้แต่ ไอเด็กนักเรียนทำหนังอันนั้นมันกลายเป็นเรื่องห่างไกลสำหรับ core value ของคุณแล้วหรือเปล่าผมว่าตรงนี้น่าคิดแล้วก็สำคัญมากๆอยู่เหมือนกันกับ GDH ที่จะดำเนินทิศทางของตัวเองต่อไปยังไงอย่างที่อีกอย่างหนึ่งอย่างที่3ที่ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ GDH ไม่สามารถจะเกณฑ์ คนเขาเรียกว่าไงจะเกณฑ์มีแฟนคลับยุคใหม่ของตัวเองขึ้นมาได้เลยก็คือ ภาพยนตร์อาจจะไม่ใช่ สิ่งสำคัญสำหรับ สิ่งที่แมสสิ่งที่มันทำเป็นสิ่งที่คนเด็กๆยุคนี้ เขามองว่ามันเป็นความบันเทิงหลักอีกแล้วหรือเปล่า คือผมโตมากับภาพยนตร์นะครับผมโตมากับยุคที่แบบว่าหนังเรื่องไหนแมสทุกคนต้องไปดูกันเพื่อได้คุยกันใครไปดูนั่นนี่มันกลายเป็นเรื่องใหญ่มันกลายเป็น สิ่งที่คน Talk of the Town มันเหมือนหนังมาเวลอ่ะเฮ้ยต้องรีบไปดูนะไม่งั้นเดี๋ยวโดน spoil มันรู้สึกว่า ภาพยนตร์มันเป็นส่วนหลักสำคัญในชีวิตอะแต่เด็กยุคนี้ที่เขาโตมากับโลกที่มันไม่ใช่เหมือนกันอะ มันกลายเป็นว่าโลกในอินเทอร์เน็ต TikTok ดราม่าใน TikTok ดราม่าในสังคม YouTube เรื่องที่เกิดขึ้นดราม่าพวกนี้มันอาจจะสำคัญมากกว่าหรือเปล่า รวมถึงความบันเทิงที่มีให้เลือกมากยิ่งขึ้นอะ ในแง่ที่ว่า กูสามารถดู Netflix ได้กูสามารถดู อย่างอื่นได้ Prime ได้ Max ได้อะไรก็ได้ที่เป็น Streaming Service ซึ่ง ราคาต่อเดือนเท่าไหร่300 400คุณดูได้เดือนหนึ่ง คุณไม่ชอบ เหรอเรื่องนี้ดูไป10นาทีไม่ชอบกดออกสิ คุณไม่เสียอะไรนี่คุณเสียเท่าเดิมคุณก็ไปกดดูเรื่องใหม่แม่งมีเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆเรื่อง แต่ภาพยนตร์คุณเสียอย่างต่ำๆนะ250ในโรง ไปแล้วคุณเสีย250แต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำคุณจะชอบหรือเปล่า เพราะฉะนั้น250มันคือการโยนเงินไปหาความเสี่ยงมากๆอ่ะ แล้วเราคาดหวังให้เด็กยุคใหม่หรือแบบต้องมาเสี่ยงแบบนี้หรอเป็นผมผมก็ไม่เสี่ยงนะถ้าผมจะเข้าดูโรงหนังมันต้องเป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าผมมั่นใจมากๆว่าผมต้องชอบมันแน่ๆผมต้องรักมันแน่ๆผมอยากดูมันแน่ๆมันความเสี่ยงมันไม่มีอีกแล้วอ่ะเพราะว่าด้วยค่าตั๋วที่มันมหาศาลขนาดนี้การกล้าเสี่ยงมันน้อยลงไปมากๆเพราะฉะนั้นถ้าจะบ่นว่าเอ้ยทำไมหนังเรื่องนี้ไม่มีคนดูหนังอินดี้ไม่มีคนดูหนังนู่นนั่นนี่ไม่มีคนดูเพราะว่า ค่าตั๋ว มันทำให้คนเสี่ยงไม่ได้อ่ะคุณจะเสี่ยงไหวได้ไงเมื่อค่าตั๋วมัน250 300และนี่ไม่รวมค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่ากินค่านู่นนั่นนี่อีกอ่ะเพราะฉะนั้นราคามันสูงมากๆมันกลายเป็นว่าคนก็ไม่กล้าเสี่ยงครับอีกมีทางเลือกครับอีกหนังไม่ถูกใจกลุ่มคนดูหลักครับอีกมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันสุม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 กันเข้าไปมันก็ทำให้แบบว่าแม้แต่ตัวผมยังคิดเลยว่าเฮ้ยค่าตั๋ว250เนี่ยเราไม่ได้จ่ายนะเพราะผมใช้ M Pass ผมดูหนังเยอะมากทุกอาทิตย์ผมดู2เรื่อง3เรื่องบางอาทิตย์ดู4เรื่อง M Pass สำหรับผมมันคุ้มอะแต่ถ้าหนึ่งค่าย M มันบอกว่าเฮ้ยกูเลิกทำ M Pass แล้วกูไม่ทำอีกแล้วนะ M Pass เนี่ยผมนึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าผมจะทำเพจทำ channel ยังไงวะเพราะต้นทุนเรื่องดูหนังปีนึงมัน 3,000 กว่าบาทมันจบใช่ปะแต่พอถ้าเป็นแบบนั้นโอ้โหปีนึงมันไม่ใช่ 3,000 ดิอาจจะต้องเพิ่มถึง3ถึง4เท่าด้วยซ้ำเพราะว่าผมดูหนัง week นึงเยอะมากๆเพื่อมารีวิวเพื่อมาทำรีวิวเพื่อมาทำเขียนต่างๆเกี่ยวกับมันนะเพราะฉะนั้นมันก็ น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะสำหรับค่ายหนังเองสำหรับโรงหนังเองซึ่งผมว่าความผิดพลาดหนึ่งพูดมาเสมอนะเรื่องนี้พูดมาหลายรอบแล้วคือความผิดพลาดหนึ่งของโรงภาพยนตร์ในบ้านเรานะคือพยายามผลักดันให้เป็นสินค้า luxury พยายามผลักดันให้มันเป็นสินค้าที่เป็นของแพงของหรูหรา ที่นั่งโรงหนังระบบโรงหนังทุกอย่างในโรงหนังมันดูหรูหราเกินไปหมดจนมันทำให้ ไม่สามารถลดราคาตัวเองได้เพราะต้นทุนคุณลงมาสูงอ่ะคุณพยายามทำให้เป็น luxury คุณทำทุกอย่างให้มันแพงหมดแล้วกลายเป็นว่าพอแพงปุ๊บคนเข้าถึงได้น้อย คุณก็มานั่งงงว่าทำไมไม่คนไม่มาดูโรงหนังก็เพราะมัน250อ่ะเพราะมัน300อ่ะ นะ เราก็ไม่มีวิธีแก้หรอกเราก็ไม่รู้วิธีแก้หรอก ก็อยู่กันไปครับค่ายไหนอยู่ได้ก็ทำหนังกันต่อไปค่ายไหนไม่ได้ก็ยอมแพ้เลิกกันไปผมก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าทางออกมันคืออะไรนะ แต่ว่าความรู้สึกนะเวลานี้นะตอนนี้คือเสียดาย แฟลตเกิร์ลเป็นหนังที่ดีมากๆแล้วมันควรจะได้ประสบความสำเร็จอย่างน้อยสัก100 ล้านในโรงภาพยนตร์อยากให้มันได้แต่ด้วยปัจจัยเหล่านี้ผมก็เลยคิดว่ามันคงเป็นไม่ได้ละสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วก็เห็นใจครับเห็นใจทุกคนนะเห็นใจทุกคนยกเว้นโรงหนังไม่ค่อยเห็นใจเพราะว่ามึงตั้งของมึงเองอะ <laughs> มึงตั้งของมึงเองก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันนะครับ ประเด็นนี้ก็คิดยังไงกับประเด็นนี้ครับ คิดว่า แฟลตเกิร์ล ล้มเพราะอะไร มันเป็นอย่างที่ผมคิดไหมหรือคุณมีวิธีคิดอื่นๆบอกกันมาได้หรือคุณคิดไหมว่าโรงหนังมันแพงเกินไปสำหรับคุณหรือคุณรู้สึกว่าเอ๊ะราคานี้แหละถูกแล้วถูกต้องแล้วก็ ลองว่ากันมาได้นะคิดเห็นต่างกับผมได้นะผมพูดตรงๆคิดเห็นต่างกับผมได้สบายๆเลยขอแค่อย่างเดียวคือให้เกียรติกันครับอย่าแบบว่า อย่าด่ากราดกันโดยไร้เหตุผลนะอย่าด่ากราดโดยไร้เหตุผลพูดด้วยเหตุและผลผมว่าต่อให้เราไม่เห็นด้วยกันแต่ว่าเราก็ยังแลกเปลี่ยนกันได้นะครับท้ายสุดคือ agree to disagree อ่ะ